สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัชชาแก้วมีมา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเทศบาลสามบ้านเหล่า เทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิริอากรกาวิกุล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเทศบาลสามบ้านเหล่า เทศบาลนครอุดรธานีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะพามาเที่ยวชมตลาดผ้าบ้านนาข่า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานีค่ะ
We will take you to sightseeing the Ban Nakha Fabric Market, which is an interesting attraction of Udon Thani. Nakha Fabric Market collaboration between East Visiting Group in Nakha. The most popular product, Ikinsil, which is seized was accupularly with applying continuous supplementary wave technique creating a beautiful
ตลาดผ้าบ้านนาข่า เกิดจากการรวมกลุ่มทอผ้าของชาวบ้านที่บ้านนาข่าค่ะ สินค้าขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือผ้าไหมลายขิด ซึ่งแต่ละผืนจะผ่านการทอเก็บขิดอย่างละเอียด ลวดลายแต่ละลายก็งดงาม เนื้อผ้ามีความมันวาว นูนเป็นเอกลักษณ์ตามแบบของผ้าอีสาน นอกจากนี้ยังมีสินค้าอื่นๆอีก เช่น เสื้อ กางเกง กระโปรง รองเท้า ผ้าพันคอ หมอนอิง ของที่ระลึกอีกมากมาย ล้วนแต่เป็นงานทำด้วยมือทั้งสิ้นค่ะ
Udon Thani is a province that has any nation, attraction, culture, tradition, and interesting.
การที่เราได้มาเที่ยวตลาดผ้าบ้านนาข่า นอกจากเราจะได้เลือกซื้อสินค้าคุณภาพจากชาวบ้านแล้ว เรายังเห็นถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ด้วยนะคะ โดยเฉพาะการทอผ้าของที่นี่ค่ะ
พวกเราจะรอต้อนรับทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย